ครับเดี๋ยวเราจะพามาเบิ่งควายน้อยนะครับวันนี้เพิ่นตั้งราคาขายไว้ สองหมื่นสามพันนะครับพี่น้อง สองหมื่นสามพันนะครับ ซึ่งจะถามว่าตอนนี้ควายราคาขึ้นนะครับพี่น้อง ราคาจะแพงแล้วนะครับ ครับ ปีที่แล้วตัวซ้ำนี้นะครับอยู่ ตลาดงัวบ้านหันจังหวัดมหาสารคามเพิ่นตั้งราคาขายไว้หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับ แต่ว่านี่ ก็ราคาขึ้นมาสองหมื่นสามพันแล้วนะครับ ซึ่งจะบอกว่าควายกับงัวเดี๋ยวนี้ราคา ราคาดีนะครับถือว่าราคาสูงขึ้นนะครับพี่น้อง สำหรับเกษตรกร ที่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ มีรายได้ดีนะครับ พองัวควายราคาสูงขึ้นนะครับ
หกสี่เก้าเจ็ด จอดยุทธาเนี่ยนะครับยุทธาเสาไฟต้นแขนนะครับคนอุดรนะครับเดี๋ยวรถ นะครับ
นะครับเราจะมา มาเบิงงัวควาย อีกต่อไปนะครับ ครับแต่ผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจวิทย์ภูดินนำนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับผมครับครับขอบคุณหลายๆครับ